อย่าดื้อเด้ นอนดีๆ สวัสดีจ้า แม่อ้อยพามาดูมาเบิ่งแมว เวลาแม่อ้อยกินข้าว พฤติกรรมเพิ่นสิเป็นจั่งใด เพิ่นสิฟังหรือเป็นแมวซุกซน เพิ่นสิฟังเฮาเว้าบ่ เนาะจ้ะเนาะ ปกติแมวนี่สิดื้อนะจ้ะ ตอนนี้แม่อ้อยกินข้าวแลงมาเด้อพี่น้อง มีปิ้งปลาเข็ง มีหลายอย่างค่ะพุ้น แกงเห็ด มีแจ่ว กินแบบบ้านๆ พื้นๆ เลยจ้ะ เฮามาเบิ่งพฤติกรรมเพิ่น หิวบ่ หยุด หยุด อย่านะ แม่กินอยู่ หนูอย่า หยุด เหมียว อย่านะ แม่กินอยู่เด้ลูก ถอย ถูกต้อง ต้องรอแม่อิ่มก่อน จ้า มารอแม่อิ่มก่อนเด้อลูกเด้อ นั่งเฝ้าได้ เออ แม่บ่สิตี แม่บ่ได้ตีเด้น่ะ บ่ต้องย้านปานนั้น นี่จ้ะ ย้าน ย้าน เฮือนแม่อ้อยฮกนี่เด้อจ้ะ มีฮอดไม้กวาด แบบ เอาแบบบ่ได้เสแสร้งแกล้งทำ เอาแบบเต็มๆ โลดค่ะ สดๆ โลดนี่ โอ้ คือสิเครียดแฮงเนาะบาด เครียดแฮงแล้ว โอ้ ไปนอนอยู่พุ้น นอนอยู่พุ้นอยู่ไกล โอ้ย หิวอีกแล้ว นั่ง นั่ง เหมียว นั่งลงลูก นั่ง นั่งลง นั่ง นั่ง จ้า นั่งลูก นอน แมบไว้ แมบท่า นี่เขาเอิ้นแมบค่ะ แมบ แมบแบบชนิด แมวสั่งได้โลดนะ งอหางอีกต่างหาก โอ้ย แพง แม่อ้อยฮักหลาย เป็นแมวจรจัดหลงมาอยู่นำค่ะ เลี้ยงไว้ มีแต่กระดูก อันนี้ก็มีแต่กระดูกคือเก่า พออยู่กับแม่อ้อย แม่อ้อยก็กินหยังเพิ่นก็กินนำเนาะค่ะเนาะ แบบว่ามีหยังกินแบ่งกันกินโลด แมวกับหมา แต่ว่าคนต้องกินก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่นต้องรอ ต้องฝึกเพิ่นให้ บ่ให้เพิ่นกวน แล้วก็ให้เพิ่นเว้าให้ฟังความ เพิ่นชื่อส้ม แมวตัวนี้น้องส้ม มีลูกแล้วค่ะ เทื่อหนึ่งออกมาสามตัว ตอนนั้นแม่อ้อยเฮ็ดคลอดให้อย่างดี ตอนนั้นแม่อ้อยบ่ทันได้เฮ็ดคลิปนะ ถ่ายวิดีโอให้หมู่เบิ่ง โอ้ย เขาว่าเอาน้องไว้แน่ เอาน้องไว้แน่ บาดนี้สิเอาน้องไว้ให้แม่บ่เหมียว ฮะ เอาน้องไว้แม่บ่บาดนี้ลูก ให้อยู่ โอ้ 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 นะ แม่บ่ได้ว่า แม่ถามว่าสิเอาน้องให้แม่บ่ นี่ ฮะ เอาเศษอาหารวางเพิ่นก่อนค่ะ ลิตนเพิ่น อันนี้ แม่วางไว้ให้หน่อยหนึ่ง เนี่ย เอื้อยอย่ามายุ่ง เอื้อยอย่ามายุ่ง สวยอย่ามายุ่ง สวยอย่ามาแย่งน้องเด้ ไปก่อน นี่ค่ะ ตัวหนึ่งชื่อสวย นี่ก็แสนรู้ค่ะ เวลานอนจะเอามือทับกันไว้ เห็นบ่ค่ะ วิธีนอนเพิ่น หมาจะเอามือทับกันไว้ข้างๆ กันเนาะค่ะเนาะ ถ้าหมาบ่ฮู้มันจะกางจ้างไว้ นั่งเบิ่งน้อง เออ นั่งเบิ่งน้อง นั่งเหมียว นั่งเหมียวก็นั่งลูก นอนถ่า เดี๋ยวแม่กินข้าวก่อน อันนี้แบบว่าอิ่มแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าจะฝึกลาวลองเบิ่ง เอาพาข้าววางไว้ ฝึกทั้งสองตัวลองเบิ่งว่า เพิ่นสิมีมารยาทส่ำใด ก็อยากจะจอบลอยอยู่เด้อค่ะ นั่นๆๆ เบิ่งเด้อค่ะ ก็อยากจอบลอย แต่ว่าถ้าถืกเฮาฮ้ายก็จะบ่กล้านะคะ อย่า เออ อย่าลูก อย่า กั้นไว้ อดไว้ ขอโทษเด้อค่ะ <laughs> บ่ได้ทรมานแมว แต่ว่าแม่อ้อยอยากให้เบิ่งพฤติกรรมของ อย่าลูก อย่า บ่ลัก บ่ลัก เออ ไปนอนถ่า นอนนำกันถ่า ถ่าแม่ เออ ดมอ้าย ดมเอื้อยแหม ดมเอื้อยไว้ ดมเอื้อยไว้ แม่ให้กินทั้งสองตัวเลยนี่ แม่ให้กินทั้งสองตัวเลย แม่ให้กินทั้งสองตัวเลย บ่ต้องงอนเลย ฮักกันแพงกัน เขาบ่เคยกัดกัน เพิ่นฮักกัน บ่เคยนั่นกันจักเทื่อ นี่เป็นตอนไอ้ส้มออกลูก ไอ้สวย ไอ้หมานี่ค่ะ ไปนั่งเฝ้านอนเฝ้าลูก เลี้ยงลูกให้ เลี้ยงลูกเฝ้าให้ เวลาไอ้เหมียว ไอ้ส้มไปหากินยามเว็น ยามใดนะคะ ยามไปหากิน แบบว่าเพิ่นเป็นแม่ลูกอ่อนมันก็หิวจั่งซี้เนาะ แม่อ้อยก็ให้เพิ่นกินอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ต้องออกไปหาจับอันนั้นนี่เนาะค่ะ ได้สวย ไอ้สาวสวยนี่แหละ ตัวขาวๆ เนี่ยค่ะ ไปนอนเฝ้าให้ นอนเฝ้าแบบเอาขาเพิ่นกวด กวด กวดโตลูกแมวน่ะมาไว้ในอกลาวเลยนะคะ มาไว้ในอกเพิ่นเลยนะคะ นี่ เพิ่นนี่ อ้ายมา ลูกชายค่ะ มาแต่เตะบอล เพิ่นสิฮู้เลยเสียงรถ เพิ่นสิรับแบบนี้เลยนะคะ เพิ่นสิรับแบบนี้เลย นี่ค่ะ ฮู้ค่ะ แม่อ้อยอิ่มแล้ว แต่แม่อ้อยสิลองนิสัยเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นสิฟังความบ่ หิว หิวบ่ลูก อ้าว หิว เดี๋ยวแม่ให้กิน เดี๋ยวแม่สิให้กิน มาลูกเนาะ หิวโดนแล้ว หิวโดนแล้ว ฮะ เพิ่นจะบ่แย่งน้องเด้ค่ะนี่ เอาอาหารโยนให้ลองเบิ่ง เอาแมวนี่บ่มักกินอาหารนำจานเนาะค่ะ ถ้าเอาใส่จานให้ถ้วยเพิ่นมี เพิ่นก็สิบ่กิน มันก็สิคาบลงพื้นคือเก่า อันนี้แม่อ้อยฮัก คือเป็น เขาเอิ้นอิหยังล่ะ เป็นสมาชิกในครัวเรือน เฮ็ดจั่งใดครัวเรือนเฮา ทั้งสองตัวนี่อ้อยฮัก แม่อ้อยฮัก ฮักแฮง สกปรกเช็ดเปื้อน แม่อ้อยก็เช็ดเอานะคะ แม่อ้อยบ่ว่านะ เพิ่นเอาอาหารตั้งไว้ เพิ่นอยากมาลักหั้นนะ เดมือสามสี่เทื่อแล้ว ก็ฮ้ายก็ถอยปั๊บ ถอยปั๊บ เนาะค่ะ เนี่ย หิวแฮงแล้ว บ่แม่นทรมานเด้ค่ะ คืออยากเบิ่งนิสัยซื่อๆ นะคะ คืออยากเบิ่งนิสัยว่าเป็นจั่งใด